ก่อนที่เราจะได้ชมละครเรื่องใหม่นะคะชื่อว่าสัญญารักสัญญาณลวง ซึ่งตอนนี้เราก็คงได้เห็น teaser กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เพลงประกอบละครนะคะ วันนี้ค่ะห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะปล่อยให้เราได้ฟังกันค่ะ ซึ่งก็ขับร้องโดยเบนชลาทิศนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่า
มีจริงไหมคนที่รักกันค่ะ ก็จะมาถ่ายทอดความรู้สึกของพระเอกที่ต้องเฝ้ารอก็คือเด่นคุณค่ะ
คือ พระเอก
ที่ต้องเฝ้ารอความรักนะคะ ก็ได้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะ มาเป็นผู้แต่งเพลงนี้นะคะ เพลงนี้ก็จะเป็นสไตล์ช้าซึ้งกินใจก็แบบที่เบนชลาทิศถนัดนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการกลับมาร้องเพลงประกอบละครกับช่องสามในรอบสองปีด้วยนะคะ
อยากรู้ว่ามีจริงไหม คนที่รักกัน ฉันเฝ้ารออยู่ ทุกๆวัน ไม่รู้ว่าเธออยู่หนใด หากเธอคือ
ดีใจมากเลยอ่ะนึกว่าแบบว่าชาตินี้ฉันจะไม่ได้ร่วมงานกับคุณหนึ่งณรงค์วิทย์อีกแล้วนะฮะเพราะว่าคือตั้งแต่เพลงยื้อ
อ่า ใช
ทุกวันนี้ยั่งหาน้องยังหากินกับเพลงยื้ออยู่เลยนะฮะ
ผมก็ไม่ได้ร่วมงานกับเบนมานานแล้วนะครับ แล้วก็
นึกว่าลืมน้องแล้ว
ไม่ได้ลืมก็ติดตามผ่านทาง TikTok อยู่นะครับ
ที่ยากที่สุดคือการตีความของของเพลงว่าเราจะรู้สึกยังไงกับกับแต่ละคำที่เราร้องออกไป แล้วก็คือเราก็พยายามจะ ไม่ให้มันโอเวอร์เกินไปเวลาที่เข้าไปใส่อยู่ในละคร แล้วมันจะแบบรบกวน acting นักแสดงครับ
จริงๆ เพลงนี้ก็ไม่ได้พ่นมากก็มันก็มันก็จะมีหลายโทนตั้งแต่เหงาๆเนาะแต่แล้วก็มีท้ายๆแอบมีแอบมีเศร้านิดนึง
ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับละครเรื่องนี้ แล้วก็ขอให้เสียงร้องของเบนเป็นอีกหนึ่งส่วนเล็ก ๆ ที่ทำให้ละครเรื่องนี้มีความมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนครับ
อ่า keyword ก็คือไม่ต้องพ่นไฟมากนะต้องให้แบบเข้าไปกับละครได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็ห้าโมงเย็นวันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามฟังได้นะคะทาง
ค่ะ
YouTube เจ สาม
Thailand Music